ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องหมวดฟื้นเด้อวันนี้ก็ช่องหมวดฟื้นได้มีโอกาสนะครับเข้ามาที่ นะครับอำเภอบ้านม่วงนะครับจังหวัดสกลนคร ก็มาได้พบนะครับประเพณี ตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับคือประเพณีแห่บุญพระเวสนะครับ คือเชิญพระเวสสันดรนะครับเข้าเมืองนะครับซึ่งจะเป็น วัดนะครับศรีดอกแก้วนะครับบ้านม่วงหมู่สิบหก นะครับตอนนี้ก็พระคุณเจ้านะครับก็ นะครับเป็น ผู้เดินนะครับ นั่งรถนะครับนั่งหน้านะครับเพื่อเป็นการ แห่พระเวสนะครับอันนี้ก็เป็น นะครับเป็นรถนะครับสำหรับ ให้ ผู้สูงอายุนะครับซึ่งเดินไม่ไหว นะครับได้นั่งนะครับได้นั่งนะครับได้นั่ง ตอนนี้ก็ขบวนแห่นะครับกำลัง เดินทาง มาเรื่อยๆนะครับเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ มาถ่ายนะครับมาถ่าย ตรงถนนนะครับทางผ่าน ที่ขบวนแห่พระเวสนะครับ ผ่านไปนะครับก็จะมีการละเล่นต่างๆนะครับตามประเพณีบ้านเมือง นะครับตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น ขบวนแห่ นะครับขบวนแห่ของ เดี๋ยวนะครับยังอยู่ไกลอยู่นะครับของขบวนแห่ของบุญ นะครับบุญ เดี๋ยวนะครับก็เดี๋ยวให้ขบวนแห่มาใกล้ๆก่อนนะครับตอนนี้ นะครับก็เคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ นะครับเป็นขบวนเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็น ขบวนแรกนะครับขบวนแรก นะครับ อันนี้ก็ โอ้ขบวนแรกก็จะเป็น ป้ายนะครับ ป้ายบุญผาเวทนะครับ ป้ายบุญผาเวทนะครับเราเราจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นะครับ บ้านโพน เดี๋ยวนะครับอ่านบ้านโพนไข่นะครับ บุญผาเวทบ้านโพน ไข่ ประจำปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับตอนนี้ นะครับก็เป็นประเพณี นะครับตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับสำหรับ ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับก็บังเอิญนะครับได้ เข้ามา พบนะครับประเพณีนะครับประเพณี นะครับประเพณีนะครับตั้งแต่ นะครับตั้งแต่บรรพบุรุษหรือว่า ตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับ ก็เป็นประเพณีบุญพระเวท หรือบุญมหาชาตินะครับปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะครับปีหนึ่ง นะครับก็ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับป้ายบุญผาเวทนะครับบ้าน โพนไข่นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ นะครับเป็นขบวนแรกนะครับขบวนนำหน้านะครับ ก็จะมีการแต่งกายนะครับ แต่งกายแบบ ชุดไทยนะครับชุดไทยนะครับเป็นวัดศรีสะอาดนะครับขบวนแรกนี้ วัดศรีสะอาดนะครับเป็นชุดไทย นะครับทุกๆปีนะครับจะมีครั้งเดียวนะครับ สำหรับบุญ มหาชาตินะครับ ภาษาอีสานบ้านเฮาคือว่าบุญพระเวทนะครับ สำหรับภาษาไทยก็จะว่าบุญประจำปีนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นประจำบ้านโพนสะอาดนะครับโพนสะอาด ตอนนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็เป็นบ้านใครนะครับบ้านใคร อ่านะครับอันนี้ก็ เป็นขบวนนางรำนะครับนางรำ บ้านโพนไข่ นะครับสำหรับช่องบอดฟื้นนะครับก็ได้เดินทาง นะครับมาถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิป อันนี้ก็เป็นขบวน ของคุ้มวัดนะครับวัด นะครับวัด คำสะอาดนะครับก็มี นางรำนางรำก็จะใส่ชุดสีเหลืองนะครับตาม ประเพณี ครับตามประเพณีนะครับ ประเพณีบ้านเรานะครับ ที่ มีนางหาบหาบมาข้างหลังนะครับหาบแห่ ก็ก็ลักษณะนะครับ เชิญพระเวทหรือกันหาชาลีนะครับ เข้าเมือง นะครับเป็นลักษณะ อันนี้ก็จะเป็นชุดไทยนะครับชุดไทย สวยงามมากนะครับก็ช่องบวชฟื้นเด้อนะครับก็ได้ เดินทางนะครับเข้ามายังอำเภอ บ้านม่วงนะครับพอดีบังเอิญได้มาพบกัน นะครับแห่บุญพระเวทตาม ประเพณีตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับของเรา นะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับได้ รับชม ที่เป็นประเพณีเก่าๆนะครับจะหาชมได้ยากนะครับ นะครับประเพณีการแห่บุญพระเวทนี่ก็ หายากนะครับอันนี้ก็ยัง เป็นประเพณีดั้งเดิมนะครับลักษณะ เป็น เชิญพระเวทนะครับพระเวทเข้าเมืองนะครับซึ่ง อาจจะมีลักษณะ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นประเพณีนะครับเชิญ อ่านะครับ อ่าเชิญ นางมัทีหรือพระเวสสันดรนะครับเข้าเมือง อันนี้หาดูได้ยากนะครับเป็นประเพณีประเพณีดั้งเดิม อ่าตั้งแต่ อ่านะครับ อ่าตั้งแต่ดั้งเดิมอ่านะครับประเพณีตั้งแต่ดั้งเดิม อันนี้ก็เป็นรถจักรนะครับรถจักรนะครับรถจักร นะครับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น อ่านะครับพระเจ้า นะครับกรุงสัญชัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขบวน สมมุตินะครับอันนี้ก็เป็นพระเจ้ากรุง นะครับสัญชัยพระนางผุดสดี นะครับที่อัญเชิญ อันนี้ก็เป็น พระเวสสันดรนะครับพระเวสสันดร อันนี้ปางเชิญ นะครับเข้าเมืองนะครับตอนนี้อันนี้ก็เชิญ นางมัทีกับพระเวส เข้าเมืองนะครับตาม ตาม ประเพณีนะครับบุญมหาชาตินะครับบุญมหาชาติ นี่นะครับบุญมหาชาติ ก็หาดูได้ยากนะครับวันนี้ก็ อยู่ที่ นะครับอำเภอบ้านม่วงนะครับจังหวัด สกลนครนะครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร อันนี้รถคันหลังนี้ก็จะเป็นกันหาชาลีนะครับ กันหาชาลี นะครับ สำหรับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นพระเวสสันดรนะครับกับนางมัทีนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นกันหาชาลีนะครับ กันหาชาลี ถัดมาก็จะเป็น เสนาบดีนะครับเสนาบดี นะครับก็จะหาดูได้ยากนะครับสำหรับประเพณี การทำบุญมหาชาตินะครับไม่มีนะครับ นอกจาก อยู่ที่อำเภอบ้านม่วง นะครับ ของ นะครับเผ่าผู้ไทยนะครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครเผ่าผู้ไทย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากติดตามนะครับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ